ฮัลโหล
เป็นไงอะ
กด กดทีเดียว กดทีเดียว กดแรงๆ กด กด กดแบบกดแล้วก็ปล่อย อย่ากดค้าง
สวัสดีครับ
แป๊บแป๊บครับแป๊บครับแป๊บครับ
ถอดได้ไหม
กลัวกลัวกลัวอย่าเพิ่งถอด
อ๋ออึดอัดทั้งวันแล้ว.